ครับที่ครับ วันนี้เราก็มาชมตะกรุดหนังหน้าผากเสือของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ ตะกรุดทั้ง4ดอกเนี่ยเป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือที่จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2543 ครับ ตะกรุดทั้ง4ดอกเนี่ยผมไปเช่ามาจากวัดบางพระโดยตรงเลยครับจากตู้ เช่าวัตถุมงคลของวัดบางพระครับ เอามาให้ชมและศึกษาของแท้ๆของวัดบางพระกันนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย ของปลอมเลียนแบบก็มีออกมาแล้วมากมายนะครับการเช่าหาเนี่ยจะต้องระมัดระวังสูงครับ ครับตะกรุดหนังหน้าผากเสือทั้ง4ดอกเนี่ยจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2543 ครับ ในสมัยก่อนเนี่ยของวัดบางพระเนี่ยก็ ตะกรุดที่เป็นเชือกไนล่อนสีเขียวเนี่ยก็มีด้วยกัน2แบบครับคือตะกรุด ที่เป็นหนังหน้าผากเสือและก็ตะกรุดที่เป็นหนังเสือนะครับ ครับ ในสมัยก่อนเนี่ยตะกรุดเชือกไนล่อนของวัดบางพระที่เป็นหนังเสือเนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่300 บาทครับ ส่วนหนังหน้าผากเสือเนี่ยราคาเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ 1,000 บาทครับ ในสมัยก่อนเนี่ยที่ผมไปวัดเนี่ย ผมก็จะเช่ามาทีละดอกครับ ดอกละ 1,000 บาทไปอีกครั้งหนึ่งก็เช่ามาอีก1ดอกครับ ทยอยเช่ากันเรื่อยๆครับ ไปครั้งใดเนี่ยผมก็จะเช่าวัตถุมงคล ของ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยติดตัวกลับมาทุกครั้งครับ ส่วนมากเนี่ยที่ผมไปเนี่ยผมก็จะเช่าแต่ตะกรุด ที่เป็น หนังหน้าผากเสือโดยตรงครับ หนังเสือเนี่ยผมก็ไม่เช่าครับ เพราะตะกรุดหนังเสือเนี่ยราคาก็300 บาท ตะกรุด หนังหน้าผากเสือเนี่ยแค่1,000 บาทครับก็เพิ่มเงินไปอีกหน่อยเดียวครับ ได้ของดีๆของแท้ๆของวัดบางพระมาครับ ครับมาชมของแท้ๆ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของวัดบางพระกันนะครับ ในยุคปีพ.ศ. 2543 ครับของแท้ๆจากตู้เช่าวัตถุมงคลเลยครับ ดูของแท้ๆไปกันนะครับ ดีฝ่าไป ดูของปลอมครับ ครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะมีเชือกยึดอีกทีครับทั้งสองด้านครับ เป็นเชือกไนล่อนครับสีเขียวครับ ปี 2543ครับ ของแท้ๆครับ ครับนี่ดอกที่หนึ่งครับ ดอกที่สองนะครับ ก็จะเป็น ตะกรุดหนังหน้าผากเสือเหมือนกันหมดครับ นับวันเนี่ยตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยก็จะหายาก และหาคนเล่นไม่เป็นอีกครับ ด้านในเนี่ยก็จะมีตะกรุดฝังอยู่หนึ่งดอกครับเนี่ยเขย่ายัง ได้ยินเสียงเลยครับ มีตะกรุดฝังอยู่ด้านในครับ ของแท้ๆครับของวัดบางพระครับ ส่วนมากเนี่ยผมก็ จะไม่เช่าที่ไหนเลยครับ ผมก็จะเช่าจากวัดบางพระโดยตรงครับ ในกลุ่มของวัดบางพระต่างๆเนี่ยผมก็ไม่เช่าครับเนื่องจากว่าไม่สามารถแยกแยะได้ครับว่าอันไหน เป็นหนังหน้าผากเสืออันไหนเป็น หนังเสือครับ ครับนี่ชิ้นครับ ดูของแท้ๆไปกันนะครับ ชิ้นนี้ก็มีประวัตินะครับคือตะกรุดอันเนี้ย ผมจำได้ครับว่า ผมไปเช่ามา จากกุฏิ จากตู้บริจาคของวัดบางพระ ครับ แล้วตอนนั้นเนี่ย หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยท่านเสียไปแล้ว ผมก็เลยเอาตะกรุดชิ้นเนี้ย ปีพ.ศ. 2543เนี่ยเอาไปให้หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเนี่ยเจิมให้ทีครับเนี่ยคราบแป้งยังมีอยู่เลยครับ ผมจำได้เพราะมี รอยคราบแป้ง ที่ผมไปให้ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเนี่ยเจิมให้อีกทีครับ แต่ยุคนั้นครับ ในสมัยก่อนเนี่ยวัตถุมงคล ของวัดบางพระเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายครับ ครับทั้ง4ดอกครับ เป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือหมดครับ ครับ แป้งเจิม ของ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมครับ ขับรถ จากวัดบางพระเนี่ยไปให้ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเจิมเลยครับ ครับ อันนี้ก็จะดอกใหญ่นะครับ ครับ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือครับ เป็นเชือกไนล่อนครับสีเขียวครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของวัดบางพระเนี่ย ผมจะวัดให้ดูเลยนะครับ ลักษณะเนี่ย ดอกด้านฝ่ามือที่ผมถ่ายทำให้ดูเนี่ย ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วครึ่งครับ และก็ ชิ้นนี้นะครับ ครับ ตกอยู่ประมาณ2 นิ้วต้นๆครับ แต่อาจจะท้อนนิดนะครับ2 นิ้วต้นๆครับ สำหรับชิ้นนี้ก็2 นิ้วครึ่งครับ ครับ ขึ้นอยู่กับปอกตะกรุดมากฝ่าครับว่าทางวัดเนี่ยหาอันไหนได้ครับ ลักษณะก็จะประมาณ2 นิ้ว ถึง2 นิ้วครึ่งครับ ของ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของวัดบางพระครับ ของแท้ๆของ วัดบางพระครับตะกรุดหนังหน้าผากเสือครับ ส่วนผมเนี่ยก็แยกไม่ได้เหมือนกันครับว่า ตะกรุดหนังเสือกับตะกรุดหนังหน้าผากเสือเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ แต่ผม แยกได้คือของผมเนี่ยเช่ามาเป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือโดยตรงครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอา ตะกรุดหนังหน้าผากเสือแท้ๆของวัดบางพระ จากตู้เช่าวัตถุมงคลของวัดบางพระโดยตรงเนี่ยเอามา ให้เพื่อนๆ และพี่ๆและคนที่ชอบ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือชมนะครับหวังว่าเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ